ใครมีงบ 20,000 ต้องดูคลิปนี้ครับ กับนี่เลย Lenovo Ideapad Gaming สเปคและความแรงจะยังพอสำหรับปี 2024 ไหม ไปหาคำตอบพร้อมกันครับ สวัสดีครับ ผมเจน NotebookSPEC อีกเช่นเคยครับ Yeah baby สวัสดีปีใหม่ปี 2024 นะครับต้อนรับต้นปีแบบสดใสสดใสหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้านี่เลยครับ Lenovo Ideapad Gaming 3 นั่นเองนะครับ บอกราคาเครื่องนี้ก่อนนะครับ ราคาเครื่องนี้ 22,900 บาทนะครับ ซึ่งสเปคเองเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่าตัวโมเดล ideapad Gaming 3 นะครับ ทางเราเนี่ยเคยได้รับรีวิวมาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลสเปคปี 2021 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องรีวิวเจาะลึกเรื่องของดีไซน์เรื่องของวัสดุอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่เจาะลึกในวันนี้นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยจุดประสงค์ของผมก็คือจะมาเจาะลึกในเรื่องของสเปค การเล่นเกมการใช้งานเนี่ยว่าในปี 2024 เนี่ยจะยังไหวอยู่หรือเปล่านะครับจะยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่าสำหรับใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมนะครับทดสอบการใช้งานเนี่ยขอพูดสเปคก่อนเลยนะครับ CPU นะครับมาพร้อม AMD Ryzen 5 5500H ครับแบบ 4 core 8 thread นะครับความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 4.2 GHz ครับมีการ์ดจอ on board นะครับมาพร้อมกันเป็น AMD Radeon RX Vega 6 นั่นเองนะครับ และมีการ์ดจอแยกนะครับ ก็คือ NVIDIA RTX 2050 นะครับ VRAM 4 GB GDDR6 นะครับ TGP อยู่ที่ 70 วัตต์นั่นเองครับ ส่วน RAM ติดเครื่องนะครับ เป็นแบบ 16 GB นะครับ เป็น RAM 1 แถวเท่านั้นนะครับ เป็น Single Channel นะครับ แบบ DDR4 bus 3,200 MHz นะครับ และตามสเปค อัพได้สูงสุดถึง 16 GB นะครับ แต่ว่าขอ spoil หน่อย ผมอัพ 32 ไปแล้วในเครื่องนี้ เดี๋ยวค่อยไปแกะดูนะครับ ส่วน SSD ติดเครื่องนะครับ เป็น 512 GB PCIe NVMe Gen 3 นะครับ และรองรับการอัปเกรดทั้ง SSD แล้วก็ Hard Disk นั่นเองนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ 15.6 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD นะครับ 1920 คูณ 1080 นะครับ Refresh Rate 144 Hz นะครับ และค่าขอบเขตสีอยู่ที่ 45% NTSC นะครับ หรือ sRGB ประมาณ 62%นั่นเองนะครับ คีย์บอร์ดนะครับ Full Size นะครับ 4 โซน RGB ปรับแต่งได้นะครับ และเรื่องของพอร์ตการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาครบครันนะครับ ทั้ง Type C นะครับ ซึ่ง Type C รองรับแค่การโอนถ่ายข้อมูลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มี HDMI นะครับ 2.1 นะครับ มีช่องชาร์จนะครับ มี Type A 32 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็มีสายแลนนะครับให้ด้วย ก็การใช้งานโดยทั่วไปนะครับ ก็ถือว่าครบนะครับ ให้ Type A มา 2 ช่องนะครับ Type C มา 1 ช่องนั่นเอง แล้วก็มี HDMI สำหรับต่อจอแยกก็มีมาให้นั่นเองนะครับ และ Windows ติดเครื่องนะครับ เขาให้มาเป็น Windows 11 Home แท้แบบติดเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ เป็นแบบ Single Language นะครับ ก็คือแสดงได้แค่ภาษาเดียวนะครับ และประกันนะครับ เป็นแบบ 2 ปี Premium Care นะครับ ซ่อมฟรีถึงบ้านแบบว่านอนอยู่บ้านเครื่องเสีย ซ่อมได้เรียกช่างไปถึงที่เลยนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ในราคา 22,900 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ไปก่อนจะไปดูเล่นเกมอยากเล่นเกมแล้ว ไปดูกันก่อนว่าภายในจะเป็นยังไง และเรื่องของการอัปเกรดจะทำได้ขนาดไหนครับ มาดูภายในของเจ้า ideapad Gaming 3 กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าแพลตฟอร์มยังคงเป็นแพลตฟอร์มเดิมอยู่นะครับ ทั้งชุดระบายความร้อนนะครับ heat pipe ทั้งหมด 2 เส้นนะครับ พัดลมขนาดกลางนะครับ 2 ตัวด้วยกันนะครับ และแบตเตอรี่นะครับ 45 วัตต์อาวนั่นเองนะครับ ก็เท่าเดิมเลยนะครับ แรมนะครับ อย่างที่ผมบอกสเปคไปตอนแรกนะครับ แรมเดิมติดเครื่องนะครับ ก็คือ 16 GB แบบ DDR4 นะครับ ก็คือเขาใส่มาให้เลยนะครับ เป็นของ Lenovo นั่นเองนะครับ และผมอัปเกรดนะครับ อีก 1 แถวเข้าไปเลยนะครับ 16 กิกทั้งหมดนี้ก็คือ 32 กิกนะครับ ใครถามว่าอัปเกรดได้ไหม สูงสุดได้เท่าไหร่ อันนี้ผมลองใส่ 32 กิกให้เลย เปิดติดนะครับ ใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับ SSD นะครับ มีมาให้เดิมๆติดเครื่องก็คือ 512 GB นะครับ เป็น PCIe Gen 3 นะครับ ขนาด 2242 นั่นเองนะครับ และอัปเกรดได้อีก 1 แถวอย่างที่ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับ อีก 1 แถวเลยเป็น PCIe Gen 3 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาพิเศษอย่างนี้ครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ SSD แบบ SATA หรือว่า Hard Disk นะครับ ขนาด 2.5 เนี่ยเขามีในกล่องมาให้นะครับ ก็จะเป็นพวก Hard Disk Bay นะครับ แล้วก็พวกชุดสายต่อของตัว SATA นั่นเองนะครับ อยู่ในถุงแบบนี้ก็คือมีติดมาให้ในกล่องเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้ตัว SSD SATA หรือว่ามีของเก่าอยู่นะครับ ก็จะเอามาใช้กับเครื่องนี้ด้วยเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ขอบอกอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับ ใครที่จะอัปเกรดนะครับตัว SSD เนี่ยต้องเลือกนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สามารถอัปเกรดพร้อมกัน 2 อย่างได้นะครับ จะใช้ M.2 นะครับก็ต้องเลือกเป็น M.2 เท่านั้นนะครับ จะใช้ ฮาร์ดดิสก์แบบ SATA SSD แบบ SATA ก็ต้องเป็น SSD แบบ SATA เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใส่ 2 อย่างพร้อมกันได้นะครับ จะเห็นว่ามันติดนะครับเนี่ยเห็นไหมติดแล้วมันก็จะปิดเครื่องไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ด Wi-Fi นะครับลำโพง 2 ตัวนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัว ideapad Gaming 3 นะครับ ใครจะอัปเกรดนะครับทำให้แล้วนะครับ 16 GB อีก 1 แถวเป็น 32 นะครับ ตอนแรกผมว่าจะใส่แบบ 64 กิกหรือ 128 แต่มันไม่มีนะครับ วันนี้เอาแค่ 32 ไปก่อนนั่นเองนะครับ ก็เรื่องของอัปเกรดนะครับ RAM SSD ทำได้นั่นเองครับ อ๋อ ลืมก่อนไปเกือบจะแกะเครื่องเกือบจะปิดเครื่องแล้ว สำหรับใครที่จะแกะอัปเกรดนะครับ เครื่องนี้มี Fast Startup นะครับ Fast Startup คือเวลาเราเปิดฝาโน้ตบุ๊กขึ้นมา เครื่องจะติดอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นใครจะแกะอัปเกรดนะครับ ผมแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับ สายแพรตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็คือสาย power นั่นเองครับ ผมก็แนะนำให้แกะก่อนที่จะทำการอัปเกรดใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ ไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดการช็อตเกิดการเสียหาย เพราะว่าโดยปกติเนี่ยการแกะอัปเกรดประกันไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าสมมติเราแกะแล้วเราทำชิ้นส่วนด้านในเสียหาย อันนี้เราต้องรับผิดชอบเองนะครับ อันนี้ก็ขอแนะนำและก็เน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ใครจะแกะอัปเกรด แกะสายแพรแบตให้เรียบร้อยนั่นเองครับ ไปเล่นเกมดีกว่า มาก่อนเล่นเกมนะครับ รวมถึงดูผลทดสอบเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับใน Lenovo Vantage นะครับ เราสามารถเข้ามา Setting นะครับ เข้ามาดูการทำงานของตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับ เรื่องของการปรับเปลี่ยนโหมดนะครับ โหมดการใช้งานของตัวเครื่องเนี่ย ก็สามารถเข้ามาผ่านตัว Lenovo Vantage ได้นะครับ หรือจะใช้ฟังก์ชัน Q ก็ง่ายเหมือนกัน แบบบางทีแบบอยู่ในเกมอ่ะขี้เกียจพับจอนะครับ ก็สามารถแบบฟังก์ชัน Q เงี้ยเปลี่ยนโหมดได้นะครับ นี่โหมด Quiet นะครับ โหมด Auto Balance นะครับ แล้วก็โหมด Performance นั่นเองนะครับ มี 3 โหมดนะครับ แล้วก็ความพิเศษของโหมด Performance เนี่ยก็สามารถ OC การ์ดจอได้นั่นเองนะครับ สามารถ OC สามารถปรับ Network Boost อะไรต่างๆนะครับ ปรับไฟล์ RGB ก็ได้นะครับ รวมถึงอัปเดตตัวซอฟต์แวร์ อัปเดตฮาร์ดแวร์นั่นเองครับ ก็สามารถทำผ่าน Lenovo Vantage ได้นะครับ ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่า Lenovo Vantage สำหรับคนหน้าตาดีนะครับ ไปเล่นเกมดีกว่า นั่นไม่ใช่จุดสำคัญนะครับ แต่ว่าพัดลมเขาแบบไม่ดังเลยนะ ถึงแม้จะเป็น performance เนี่ย คือถ้าปกติโดยทั่วไปเนี่ย คือถ้าสมมติเป็นรุ่นอื่นเนี่ย พัดลมก็อาจจะแบบเจ็ตเทอร์โบแล้วมั้ง แต่ว่าอันนี้ก็คือพัดลมเบาด้วยนะครับ Setting ดูซิวิดีโอ Full Screen Full HD นะครับ Disable ปิด VSync ไปเลยนะครับ มี DLSS เราลองใช้ FSR บ้างไหม ช่วงนี้กระแส Frame Gen มา Mod Frame Gen มาแรงนะครับ แบบ Ultra Performance นะครับ Setting ปรับสูงสุดคือ Epic เราลอง Epic เลยไหม RTX 2050 ลอง Epic Ryzen 5 5500H เอาเท่านี้แล้วกัน เราปรับแค่ Full Screen Full HD นะครับ Upscale เป็น FSR 2 นะครับ Ultra Performance แล้วก็ปรับ Epic สุดแล้วครับ ไป มา ตอนนี้ frame rate นะครับ Epic เปิด FSR 2 แบบ Ultra Performance นะครับ อยู่ที่ 82 83 เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ อุณหภูมิตอนนี้ CPU อยู่ที่เกือบ 90 องศานะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยอยู่ที่ 66 องศานะครับก็เรียกว่าโหทางการ์ดจอนะครับทั้ง CPU ก็เรียกว่าทำงานแข่งกันทำงานเลยครับทำงานเต็มที่มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเกมของ 2023 นะครับ ก็ถามว่าเล่นได้ไหมก็ถือผมสำหรับผมถือว่าเล่นได้นะครับ ยิ่งแรมนะครับ 16 กิกนะครับ ผมก็อัพไปเป็น 32 กิกนะครับ ถ้าเป็น 16 กิกเนี่ยก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มนะครับ อาจจะอยู่ประมาณ 13 14 นะครับ อันนี้ก็ใช้เต็ม 16 กิกนะครับ CPU โหวิ่งเต็มที่ 4.0 เมกะเฮิรตซ์จริงๆ เราต้องลองแบบดิบๆ ก่อนนะเนี่ย แต่ถ้าสมมติผมไป upscale เนี่ย น่าจะแบบต่ำอยู่ระดับแบบ high แล้วก็ปิดนะ ลองใช้เดิมๆ มันปิดไม่ได้ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอ๊ะ เฟรมเท่าเดิมแฮะ หรือว่าเราต้องทำการ reset มาแล้ว โอเค จากตอนแรกนะครับที่เราใช้ตัว FSR 2 แบบ Ultra Performance นะครับ แต่พอเราปิด Upscale ช่วยเนี่ย เฟรมร่วงนะครับ มาอยู่ที่ 56 เฟรม 57 เฟรมนั่นเองนะครับ ซึ่งถามว่าเล่นดิบๆ ไม่ใช้ Upscale ไม่ใช้ตัวช่วย ไม่ใช้ AI ช่วยนะครับ ก็ถือว่าพอเล่นได้นั่นเองนะครับ เปิด VSync เอา คือถ้าปิดตัวเลขเนี่ยก็อาจจะแยกไม่ออกนะครับว่า เฟรมเนี่ยเท่าไหร่ยิงยิงยิงลากไม่โดนเลยยิงลมเนี่ยพอมีเริ่มมีฉากแอคชั่นและเริ่มมีเอฟเฟกต์แล้ว ตกไปเหลืออยู่ประมาณ 48 ครับ 48 49 ก็ประมาณ 50 เฟรมนะครับโดยเฉลี่ยจากที่ไม่ใช้ Upscale ช่วยนะครับจากเดิม 80 ลดลงมาอยู่ที่ 50 นะครับแต่ถ้าสมมติเราลองลด setting ดูนะครับปิด Upscale ก่อนนะครับแล้วก็ลองแบบ low ดูนะครับว่าเดิมๆเนี่ยจะอยู่เท่าไหร่96 เฟรมนะครับเฟรมสูงกว่าตอนที่ใช้ Upscale อยู่ระดับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเท่ากับว่าถ้าปิด Upscale นะครับใช้ Setting Low ก็ถือว่าเทียบเท่ากับการเปิด Upscale นะครับแล้วก็เปิด Preset แบบ Epic นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าเปิด Upscale นะครับตัว FSR แล้วก็เปิดตัว Preset การตั้งค่าเนี่ยเป็น Epic ก็ยังเล่นได้นะครับเปิด VSync เอาก็จะได้ภาพที่สวยนะครับแล้วก็ลื่นด้วยนะครับแต่ว่าไม่ถึง 144 เฟรมนั่นเองนะครับเพราะว่าจอนี้ 144 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ สมมุติอ่ะลอง Upscale ของ การ์ดจอ RTX C Ultra Performance Full Screen แล้วก็เปิดแบบ Epic ยังไม่เปิด VSync นะ60 70 เฟรม 80 เฟรมไปบูดิ ก็มีบางฉากร่วมมาถึง 60 เฟรมนะครับ 70 เฟรม โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ 70 เฟรมแล้วกันนะครับอ้าว 90 เฟรมแล้ว พอร่วงตายปุ๊บ 90 100 เฟรมแล้วเห็นไหมฉะนั้นใครอยากได้เฟรมลื่นเกมนี้ครับกระโดดลงตึกบ่อยๆนะครับแล้วก็ฆ่าตัวตายจะได้เฟรมเยอะนะครับก็เอาเป็นว่าเฟรมเฉลี่ยครับก็จะอยู่ประมาณ 50 นะครับแบบปิด Upscale นะครับปรับ preset แบบ Epic นะครับไปจนถึงเกือบ 80 90 นั่นเองนะครับโดยใช้ Upscale ช่วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำว่าเปิดตัว AMD FSR นะครับหรือเปิดตัว DLSS นะครับแล้วก็ปรับ preset แบบ Epic นะครับเปิด VSync ล็อกเฟรมสัก 60 เฟรมก็ถือว่าเล่นได้สบายๆครับกับ The Final ในปี 2024 ครับ มา RE4 Remake เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วนะครับ ยังไงก็ต้อง test เกมนี้นั่นเองนะเป็นลูกรักของผมนะครับ ก็เฟรมตอนนี้นะครับ 90 เฟรมนะครับ ซึ่ง setting โชว์ให้ดูนะครับ เป็น Full HD นะครับ 144 Hz ปิด VSync นะครับ แล้วก็เป็น Full HD นะครับ Cinematic Resolution ปิด Upscale นะครับ Fidelity FX ปิดนะครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ปรับ Medium นะครับ 0.5 ซึ่ง Setting ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Low เป็น Off นะครับ เป็น Medium นะครับ ก็โดยข้อจำกัดของสเปคละกันนะครับ ที่ VRAM การ์ดจอเนี่ยมีเพียงแค่4 กิกเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจในเรื่องของสเปคด้วยนั่นเองครับอ่ะ ขนาดปรับ low นะครับ ก็ยังได้ 90 80 เฟรมนะครับ นี่สบายๆเลย เจเอดาก็ยังเล่นได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเกม Triple A แบบนี้เนี่ย เวลาแบบมีฉากเยอะๆ มีฉากเอฟเฟกต์ศัตรูมอนมาเยอะๆเนี่ย ก็อาจจะมีการกระตุกได้นะครับ นี่เดิมๆนั่นเนี่ยไม่ใช้ upscale ก็ถือว่าแบบทำได้ดีนะ 80-70 เฟรมเนี่ย พอมีมอนเยอะๆเห็นไหมครับ มันก็จะตกลงมาประมาณ 70 แล้วนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่านะครับตัว TDP เนี่ยเห็นไหมครับว่าจะใช้อยู่แค่ราวๆ 50 วัตต์นะครับ ยังใช้ไม่เต็ม 70 วัตต์ด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเรื่องความร้อนนะครับ ดูครับ 90 องศานะครับตัว CPU นะครับ ซึ่งผม test ในห้องแอร์นะครับ อุณหภูมิก็ 25 องศา ก็ยังอยู่ที่ 90-91 องศานะครับ อันนี้ก็คือร้อนสุดเลยนะครับ ส่วนการ์ดจอก็ร้อนสุดอยู่ที่ 73 องศานั่นเองครับ ถ้าสมมติในห้องพัดลมก็อาจจะรู้สึกถึงความร้อนได้มากกว่านี้นั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของเพื่อนๆแต่ละคนนั่นเองครับ เปิด Upscale ดีกว่านะครับ Fidelity FX Fidelity FX ปรับใช้ Resolution แบบ 1 แล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า Focus on Speed นะครับ ไป Ultra Quality ไปเลย เราเน้นแบบแรงโคตรๆเราปรับเป็น High ได้ไหม High สัก1กิก แดงด้วย 3.29 โอเคยังได้อยู่ โอเค 100 เฟรมนะครับ จากเมื่อกี้เดิมๆ ดิบๆ จะอยู่ 70 ถึง 80 เฟรมนะครับ แต่พอใช้ Upscale ช่วยนะครับ ที่โฟกัสเรื่องของ frame rate ที่เยอะขึ้นเนี่ย ก็จะเรียกว่า 100 เฟรมบวกนะครับ แล้วก็smooth มากๆนะครับ ซึ่งถ้าปิดตัว Afterburner นะครับ เปิด Setting เปิด VSync ผมว่าแยกไม่ออกนะครับว่า Setting เนี่ยเล่นบนความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะมันก็จะมีช็อตที่บางจุดเนี่ยกระตุกนิดนึงนะครับ ถ้าสังเกต frame time กราฟมันจะขึ้นแบบกระตุกนะครับ ก็นั้น Upscale ช่วยนะครับ ก็ต้องอย่างที่บอกนะครับ ข้อจำกัดเรื่องของสเปคนั่นเองนะครับ แต่พอเปิด Upscale นะครับ ก็ช่วยแบ่งเบาภาระไปได้อีกเยอะเลยนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกม Triple A แล้วกันนะครับ ใครที่เล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ จะเอาไว้เล่นเกม Triple A ต่างๆนะครับ The Last of Us นะครับ อย่าง RE4 ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าข้อจำกัดของสเปคละกันนะครับ ใน rate ราคานี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเล่นเกมชิวๆสบายๆ เป็นเกม casual เนี่ย ก็ถือว่าทำได้อย่างดีเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ RE4 Remake ครับ มาแน่นอนครับเกมหมาแห่งปีกับ Valorant นะครับ ถึงแม้จะหมาแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องกลับมาเล่นอยู่ดีนะครับ แน่นอน Setting ครับ เห็น frame rate ไปแล้วนะครับ Full HD นะครับ Full Screen 1900 1080 นะครับ ปรับ High สุดหมดนะครับ ปิด VSync นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทะลุนะครับ 144 นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปิดปรับสุดไม่ต้องไปปรับ low ไม่ต้องไปปรับอะไรนะ ปรับสุดเปิด High Full Screen นะครับ แล้วก็เปิด VSync เอานะครับ แล้วก็ที่สำคัญปิด frame rate ด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวบางคนแบบพะวงว่าพี่ครับเฟรมผมหายไป2วิครับทำไงได้บ้าง ต้องทำใจครับน้องก็ต้องปิดตัว <laughs> Afterburner นะครับ ก็จะแยกไม่ออกนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าเกมที่เป็นพวกอย่างอ่ะผม test The Final ไปนะครับ Counter Strike นะครับ Valorant นะครับ เกมฟรี The Sim นะครับ Minecraft ก็พอที่จะเล่นได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเป็นอย่างก่อนหน้านี้อย่างเป็น RE4 Remake นะครับ ก็ยังถือว่าพอเล่นได้ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจก่อนว่าข้อจำกัดของสเปคเนี่ยก็เหมาะสำหรับเกมที่เป็นเกมออนไลน์นะครับ เกมที่มัน A เนี่ยอาจจะต้อง ดูเป็นบางเกมไปนะครับ ถ้าเกมกินสเปคเยอะเนี่ย ผมก็อาจจะไม่แนะนำนั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับเกมหมาอย่าง Valorant เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือผมเดินอยู่คนเดียวนะครับ ด้วยสาเหตุที่ว่าผมโดนแบนนะครับ ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ก็เอามาเดินชิวๆนะครับ ก็เรียกได้ว่า 200 เฟรมนะครับ ถ้าดูฟ้านี่เท่าไหร่ 240 เฟรม หันเข้ากำแพงดิ อ้าว โอเค ตกใจหมดนึกว่าแบบแบนทิ้ง โอเค ลองเอฟเฟกต์ดิ ก็ถ้าสมมติมีเอฟเฟกต์แต่ละทีมเนี่ยสาดเอฟเฟกต์สาด ulti ใส่กันเนี่ย แล้วแบบเอฟเฟกต์มันเยอะเนี่ย ผมว่ามันก็คงตกลงไม่ต่ำกว่า 140 เฟรมนะครับ เมื่อกี้อยู่ประมาณ 170 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดสุดปรับ Full Screen ปรับ Full HD นะครับ แล้วก็เปิด VSync เล่นสบายแน่นอนครับ
And hold the target area.
Throwing a stun grenade.
Confirming next hard point. Stand by. Target area updated. Move to the hard point.
Taking effective fire. Changing mag.
เป็นไงกันบ้างครับกับ Lenovo Ideapad Gaming 3 ในปี 2024 โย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  ก็ต้องบอกว่าไม่แปลกใจนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าไม่แปลกใจดิต้องเรียกว่าไม่ค่อยจะเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าด้วยความที่สเปคนะครับเป็น CPU AMD Ryzen 5 นะครับ 5500H นะครับ การ์ดจอนะครับเป็น RTX 2050 นะครับ VRAM 4 GB GDDR6 นะครับ TGP 70 วัตต์นะครับ RAM ติดเครื่องเป็น 16 GB นะครับ DDR4 bus 3,200 นะครับ และผม test แบบ 32 GB นะครับ ใครที่อยากอัพเป็น 32 สามารถทำได้นั่นเองนะครับ SSD ติดเครื่องก็เป็น 512 GB นั่นเองนะครับ หน้าจอ 16 นิ้วนะครับ ความละเอียด Full HD refresh rate 144 Hz นะครับ จอไม่ใช่ sRGB 100% นะครับ คีย์บอร์ด Full Size นะครับ มีnumpad มาให้ปอกการใช้งานก็เรียกว่าครบครันตามการใช้งานโดยทั่วไปนั่นเองนะครับ เรื่องของการระบายความร้อนก็เรียกได้ว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งานแบบเบาๆนั่นเองนะครับ ก็มีไปทั้งหมด 2 เส้นนะครับ มีพัดลม 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้ในราคา 22,900 บาท อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ มีงบเนี่ย ผมถืองบ 20,000 บาท เล็งรุ่นนี้อยู่นะครับ แน่นอนเรื่องของการใช้งานโดยทั่วไปดูหนังฟังเพลงนะครับ อันนี้สบายๆแน่นอนนะครับ การเล่นเกมนะครับ อย่างที่ผม test ไปให้ดูนะครับ The Final นะครับ Valorant เกมหมาอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเกมออนไลน์อื่นๆ The Sims FIFA Online FIFA 23 นู่นนี่นั่นนะครับ เกมที่เป็นเกมสาย casual นะครับ ไม่ได้กินสเปคเยอะ ไม่ใช่เกม Triple A เนี่ย ก็เรียกว่ายังพอที่จะเล่นได้ในปี 2024 นั่นเองนะครับ ก็ถ้าสมมติพี่ครับผมเครื่องเนี้ย RTX 2050 CPU Ryzen 5 เครื่องเนี้ย มันเล่นเกมแบบ Triple A ได้ไหม ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าเรื่องของข้อจำกัดของสเปคนั่นเองนะครับ ใน rate ราคา 20,000 เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับการเล่นเกมแบบสเปคแบบภาพสูงนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าอย่าง RE4 Remake เป็นเกม Triple A ไหม เป็นครับ แต่ว่าก็อย่างเห็นว่า ถ้าสมมติเราไม่ใช้ upscale ช่วยนะครับ บางจังหวะการบู๊บางฉากที่มอนมันเยอะๆ อาจจะเกิดการกระตุกได้นะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบหงุดหงิดเวลาเล่นไปด้วย เสียจังหวะหมดอะไรเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเกม Triple A อื่นๆนะครับที่กินสเปคเยอะเนี่ยผมก็ยังไม่แนะนำนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเครื่องนี้สรุปสั้นๆง่ายๆนะว่าเหมาะกับใครนะครับ อย่างแรก คนที่มีงบ 20,000 บาทนะครับกำเงินไว้ 20,000 บาทนะครับ อย่างที่2นะครับหาเครื่องเล่นเกมแบบชิลๆนะครับที่สามารถทำงานได้ด้วยนะครับ จะตัดต่อแบบเล็กๆนะครับ Photoshop หรือว่าโปรแกรมอื่นๆเนี่ยแบบเล็กๆ เครื่องนี้ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะใช้เป็นเครื่อง 2 นะครับ หรือว่าเอาไว้ยิง stream นะครับ เป็นเครื่องยิงภาพเครื่อง stream นะครับ แล้วก็เล่นเกมมีอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องสำรองก็เหมาะสมเหมือนกันนั่นเองนะครับ และที่ไม่แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานหนักๆนะครับ ตัดต่อหนักตัดต่อ 4K เอฟเฟกต์เยอะๆฟุตเยอะๆ AE After Effects เงี้ยหรือว่าทำ 3D โมเดลทำกราฟิกทำ motion graphic แบบรายละเอียดเยอะๆเอฟเฟกต์เยอะๆ เล่นเกม Triple A แบบกินสเปคหนักๆ City Skyline 2 Last of Us หรือว่าเกมอื่นๆเงี้ยที่มันกินสเปคเยอะๆเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับก็ผมก็แนะนำว่าให้ไปลองดูตัวโมเดลที่เป็น IdeaPad ที่สูงขึ้นนะครับหรืออย่าง IOQ หรือรุ่นพี่ไปเลย Legion เนี่ยก็จะตอบโจทย์ในตัวนั้นมากกว่านั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่างบ 20,000 นะครับ มันเหมาะถ้าสมมติขึ้นเป็นกราฟเคยเห็นกราฟไหมไอ้กราฟสี่เหลี่ยมแบบกราฟสามเหลี่ยมแบบ status ของตัวละครอะว่าเก่งไปทางนี้เก่งไปทางนี้ ตัว IdeaPad ตัวเนี้ยเขาอยู่ตรงกลางครับ ไม่ได้เก่งรอบด้านนะครับแต่ว่าใช้งานได้เพียงพอต่อการใช้งานของเพื่อนๆใน rate ราคานี้นั่นเองนะครับคิดเห็นยังไงบ้างครับกับ IdeaPad Gaming 3 ในปี 2024 ครับซึ่งสเปคเป็น CPU Ryzen 5 5500H นะครับแบบ4 Core 8 Thread นะครับและการ์ดจอเป็น NVIDIA RTX 2050 ครับคิดยังไงบ้างนะครับว่า เล็งรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจะได้อยากสอบถาม เล็งรุ่นนี้อยู่นะครับอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรือใครคิดเห็นยังไงกับสเปคนี้คุ้มหรือเปล่าไม่คุ้มหรือเปล่าก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เหมือนกันเลยนะครับซึ่งวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและแน่นอนที่สำคัญนะครับเลื่อนลงไปนิดนึงนิดเดียวนะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์หรือกด Subscribe นะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจน NotebookSPEC และแน่นอนครับ Lenovo IdeaPad Gaming 3 ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีต้อนรับปี 2024 ครับ